สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ เรามาเช็คกันเลยว่า หก ลัคนาราศีใดบ้างที่จะเข้าโผนั่นเองค่ะ เหมือนเช่นเคยนะ จะไม่มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสอง หรืออันดับสามนะคะ เราก็จะยกมาและอธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีค่ะ และคิวนี้นะคะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนโดยประมาณค่ะ เรามาเช็คกันเลยว่าทำไมชาวลัคนาราศีมีนถึงเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ สิบหก ธันวานี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณนะคะ และดาวเจ้าเรือนลาภะดวงนี้ได้โคจรเดินหน้าเป็นปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และไม่พอเท่านั้นดาวพระเสาร์ยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะค่ะ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาคุณจะมีความโชคดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วต้องอธิบายแบบนี้เลยนะ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความอยากได้อยากมีนะคะ จะมีเกณฑ์เอ่ออยากได้อะไรก็มีเกณฑ์ได้มาซึ่งสิ่งนั้นค่ะ แต่การที่จะได้มานั้นมันไม่ได้มาเพราะความฟลุกหรือโชคช่วย มันจะเป็นลักษณะที่คุณใช้ความรู้ใช้ความสามารถใช้ความพยายามของตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวมีนได้มาไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินเงินทอง แก้วแหวนเครื่องประดับนะคะ การใช้ชีวิตการใช้เงินไลฟ์สไตล์ต่างๆนานา มันมาจากความสามารถของตัวคุณ คุณเป็นคนเก่งมากๆเลยนะสำหรับชาวมีนนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ จังหวะที่ดาวพระเสาร์โคจรเป็นปกติ โคจรเดินหน้าแบบนี้โชคลาภก็มีโอกาสที่จะบังเกิดกับตัวคุณ ดาวพระเสาร์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน เลขบ้าน เลขรถนะคะ เลขสำนักงานของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ ดาวพระเสาร์หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ดา เอ่อ ดาวพระเสาร์หมายถึงคนวัยชรา คนสูงวัยนะคะ ถ้าท่านใดที่ได้ข้องเกี่ยวกับผู้สูงวัยในช่วงนี้ ตัวเลขเหล่านั้นนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นลักษณะที่คุณซื้อลอตเตอรี่กับคนสูงวัย กับคนชราแบบนี้ก็มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเช่นเดียวกันค่ะ และไม่พอเท่านั้นประกอบกันกับดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ที่เป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ก็ได้โคจรเดินหน้าเป็นปกติ และเป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันนะคะ ทับลัคนาราศีเกิดด้วย ดาวพระพฤหัสเป็นดาวของความเป็นสิริมงคล เป็นดาวแห่งความรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ร่ำรวย ช่วงนี้ทำบุญแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้คุณ ได้อิทธิพล ได้การอวยพรอวยชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนทำบุญขึ้นนะคะ ช่วงนี้ดีเลยทีเดียว แล้วดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีในบ้านเรือนของตัวเอง ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุนะคะ เลขวันเดือนปีเกิด เลขเบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะ ที่ข้องเกี่ยวกับคุณโดยตรง หรือว่าอาจจะเป็นเลขที่มันพิเศษขึ้นมาในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมแบบนี้ก็ได้นะ ที่คุณรู้สึกชอบรู้สึกรักตัวเลขนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะนำพาความโชคดีมาสู่ตัวคุณค่ะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระจันทร์ยังโคจรเล็งลัคนาราศีเกิด ซึ่งดาวพระจันทร์นั้นหมายถึงเพศแม่ หมายถึงคนเพศหญิง อายุคุณแม่ อายุคุณน้าพี่สาวแบบนี้ค่ะ ก็มีเกณฑ์นำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ไม่ได้ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค คุณก็จะมีจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ เพราะทั้งดาวพระพุธดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานจะส่งผลทำให้การงานของคุณมันโฟลว์มากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ได้โชคเรื่องงาน มีเกณฑ์ได้โชคจากการพูดการเจรจาการติดต่อ คุณจะมีสติปัญญา คุณจะมีความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมีนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคกันทุกคนกันทั่วหน้า สวัสดีค่ะ